ครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ จะมาวาดภาพนะครับวาดภาพของทะเลยยามค่ำนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นี่นะครับทุกคนเราก็เอาฝาเนี่ยครับมาไว้ตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้นะครับมันเปื้อนนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะเราก็ได้เล่นน้ำนะเล่นน้ำแล้วก็ไปว่ายทะเลนะครับ จริงๆถ้าเรามีพู่กันแบนจะดีมากเลยนะครับแต่เผอิญว่าไม่มีพู่กันแบนก็ต้อง ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะอุปกรณ์ไม่พร้อมจริงๆ แต่เราก็สามารถใช้ในความมีพร้อมได้นะ มันไม่มีอะไรที่จะ เขาเรียกอะไรปิดกั้นสิ่งที่เราทำได้ต่อให้เรามีความไม่พร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ เราก็ต้องใช้วิธีอื่นนะครับ เรียกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับไม่ใช่ว่า เราไม่มี พู่กันแบนแล้วเราจะทำไม่ได้ เราทำได้ครับสวยเหมือนกัน เราต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ตลอดเวลาที่เรา ประสบเจอนะครับ อะไรแก้ปัญหาไม่ได้ครับทุกอย่างก็แก้ปัญหาได้นะ วันนี้นะครับทุกอย่างจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับก็ลองดูว่าต่อจากนี้นะครับเราจะทำวิธีอื่นไหมนะที่จะให้ มันดูสวยงามนะอันนี้คือฝาที่ผมคือเราสามารถใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะ ที่จะมา ทำให้มันดูสวยงามนะ อันนี้คือฝาขวดที่เรา หาได้แล้วก็ติดกาวแล้วก็วางนะครับทำเป็นที่จานทำพู่กันได้นะครับใส่สีได้นะ ทุกอย่างดัดแปลงได้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะวาดโขดหินนะพ่อแม่พี่น้อง วาดโขดหินเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ผมจะเน้นในเรื่องของโขดหินนะครับโขดหิน โขดหินเราก็จะแต้มๆให้มัน ชัดเจนนิดนึงนะครับ เนี่ยเราก็จะเพิ่มความจริงๆแล้วเอาความนี้เอาความมืดแค่นี้พอนะ สีดำแล้วก็จะเน้นตรงภูเขานิดนึงนะ เพื่อความเสมือนจริง จริงๆเราเอาแค่นี้ก็พอนะ ไม่ต้องเยอะนะครับ ที่เหลือเราก็จะใช้ แล้วก็จะอาจจะ แค่นี้ก็ได้ครับ ให้รู้ว่ามีเขตแบ่งกั้นระหว่าง ทะเลนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้พื้นที่ขาวๆเนี่ยเราก็อาจจะ แต้มนิดนึงนะครับ แต้มดวงจันทร์ แต้มดวงจันทร์นะพ่อแม่พี่น้อง โอเค แล้วก็แต้มสีของดวงจันทร์ ทีนี้นะครับ สีเริ่มแห้งแล้ว พอสีเริ่มแห้งเราก็ ใช้อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ใช้อย่างนี้เลยนะครับ สีเริ่มแห้งแล้ว เราก็ สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เป็น เราก็สามารถแต้มได้นะครับ แต้มไปเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ เราอาจจะแต้มก้อนหินด้วยนิดนึงก็ได้นะครับ แต้มก้อนหินนิดนึงนะ โอเค อันนี้ไม่ได้วาดต้นมะพร้าวนะ เป็นต้นไม้นะ เป็นต้นไม้ โอเค เพื่อความสวยงามนะครับ โอเค เสร็จแล้ว วันนี้ก็จะเป็นในรูปภาพของการวาดภาพสีมืดนะครับ สีมืดสำหรับ สีคือเราไม่ต้องใช้เยอะเลยนะครับ ก็มีความสวยงามได้นะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับวาดรูปก็สีดำกับสีขาวง่ายๆนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ น้องๆนักเรียนหรือว่าทุกท่านเลยสามารถที่จะวาดเพื่อความสนุกสนานนะครับ เพื่อความคลายเครียดได้นะสำหรับใครที่บอกว่าโอ๊ยเครียดๆจะทำยังไง ก็เราก็มานั่งวาดรูปเล่นอย่างนี้ได้นะครับ โอเคจัดไป <laughs>